แต่อีกกระแสก็ไปไกลเลยค่ะ แบบว่าหรือจะเป็นเทคโนโลยีจากนอกโลกอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าทึ่งมากๆจากอินเดีย ที่เรียกว่าเสาเหล็กแห่งเดลีครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสิ่งก่อสร้างโลหะที่แบบอายุกว่า 1,600 ปีแล้วนะคะ แต่ว่ามันแทบจะไม่ขึ้นสนิมเลย ยืนท้าทายกาลเวลาจริง ๆ ค่ะ
ครับ น่าประหลาดใจมาก แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็มีหลากหลายครับ ทั้งประวัติศาสตร์โลหะวิทยา แล้วก็เคมีด้วย
ค่ะ คือความทนทานของมันเนี่ยนะคะทำให้เกิดความคิดที่แบบต่างกันสุดขั้วเลย บางคนก็บอกว่า